เคยไหมครับ ที่เฝ้ารอคอยโชคก้อนใหญ่ที่จะหล่นลงมาจากฟ้า เหมือนการนั่งลุ้นผลลอตเตอรี่ทุกๆวันที่ 1 กับวันที่ 16 เคยไหมที่รู้สึกว่าชีวิตยังไม่ดีพอ ยังขาดอะไรไปสักอย่าง ต้องรอให้ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ก่อนถึงจะมีความสุขที่แท้จริง และเคยไหมที่เผลอไถหน้าจอโทรศัพท์ไปเรื่อยๆ เห็นชีวิตของคนอื่นดูสมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่าง ทั้งหน้าที่การงาน การเงิน การท่องเที่ยว แล้วกลับมามองชีวิตตัวเอง พร้อมกับคำถามในใจว่าทำไมชีวิตเราไม่ดีแบบเขาบ้างนะ ความรู้สึกเหล่านี้เป็นเรื่องปกติของมนุษย์เราครับ และเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเราบ่อยกว่าที่เราคิด นักจิตวิทยาเรียกว่า ทฤษฎีการเปรียบเทียบทางสังคม Social Comparison Theory ครับ ทฤษฎีนี้บอกว่า มนุษย์เรามีแนวโน้มที่จะประเมินคุณค่าของตัวเอง ด้วยการเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่เสมอ เราจะรู้สึกดีขึ้น เมื่อเรารู้สึกว่าเราดีกว่าคนอื่น และจะรู้สึกแย่ลง เมื่อเรารู้สึกว่าเราด้อยกว่า ซึ่งในโลกที่เต็มไปด้วยโซเชียลมีเดียในทุกวันนี้ มันยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ที่เราจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เราเห็นแต่ภาพที่ถูกเลือกแล้ว ภาพที่สวยงาม ชีวิตที่ดูเหมือนไม่มีที่ติ แต่เราไม่เห็นเรื่องราวเบื้องหลัง เราไม่เห็นความพยายาม ไม่เห็นความเจ็บปวด และไม่เห็นว่าจริง ๆ แล้ว ทุกคนก็มีปัญหาในแบบของตัวเองทั้งนั้น แต่พอเราเห็นภาพเหล่านั้นบ่อยๆ เข้า สมองของเราก็จะเริ่มสร้างความเชื่อใหม่ขึ้นมาครับ เราจะเริ่มเชื่อว่าชีวิตที่ดีคือชีวิตที่ต้องมีเหมือนคนอื่นเขา เราจะเริ่มตั้งเป้าหมายในชีวิตที่ไม่ได้มาจากความต้องการที่แท้จริงของเรา แต่มาจากสิ่งที่สังคมบอกว่าดี แล้วเราก็จะเริ่มรู้สึกว่า ตราบใดที่เรายังไม่มีสิ่งที่คนอื่นมี เราก็ยังไม่สมบูรณ์แบบ ยังไม่โชคดี ความรู้สึกนี้มันเหมือนกับว่าสมองของเราถูกโปรแกรมมาให้มองหาสิ่งที่ขาดอยู่เสมอ เรามองเห็นแต่ความไม่สมบูรณ์แบบ เรามองเห็นแต่สิ่งที่ยังไม่มี และมันทำให้เรามองข้ามสิ่งดีๆ ที่มีอยู่ในชีวิตของเราไปอย่างน่าเสียดาย ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆนะครับ สมมุติว่าวันนี้คุณกำลังนั่งรถเมล์กลับบ้าน แล้วคุณดันไปเห็นเพื่อนร่วมงานที่เพิ่งซื้อรถสปอร์ตคันใหม่ขับผ่านหน้าไป ในทันทีที่คุณเห็นภาพนั้น คุณอาจจะรู้สึกชื่นชม แต่ในใจลึกๆ อาจจะมีความรู้สึกที่ว่า เมื่อไหร่เราจะมีแบบเขาบ้างนะทำไมชีวิตเรายังต้องนั่งรถเมล์อยู่เลย ถ้าเรามีรถแบบนั้นชีวิตคงดีขึ้นเยอะเลย แล้วความรู้สึกเหล่านั้นก็จะค่อยๆ กัดกินความสุขเล็กๆ ที่คุณจะได้รับ จากการได้นั่งพักผ่อนในรถเมล์ได้ดูผู้คน ได้ฟังเพลงที่ชอบระหว่างทาง เพราะสมองของคุณกำลังยุ่งอยู่กับการเปรียบเทียบ และมองหาสิ่งที่ขาดอยู่ตลอดเวลา สิ่งนี้แหละครับที่เป็นรากฐานของปัญหา มันคือการที่เราไปผูกความสุขของเราไว้กับเงื่อนไขที่เราสร้างขึ้นมาเอง เงื่อนไขที่ว่า ฉันจะมีความสุขก็ต่อเมื่อฉันได้สิ่งนี้แล้ว และเงื่อนไขที่ว่า ฉันจะรู้สึกโชคดี ก็ต่อเมื่อฉันมีเหมือนคนอื่นเขาแล้ว ซึ่งจริงๆ แล้วเราไม่ได้ตั้งคำถามกับตัวเองเลยว่า สิ่งที่เรากำลังตามหาอยู่นั้น มันคือความโชคดีที่แท้จริง หรือเป็นแค่ภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้นมาจากความรู้สึกที่อยากจะเทียบเท่าคนอื่นกันแน่ ความรู้สึกที่ชีวิตยังไม่ดีพอ ยังไม่สมบูรณ์ และต้องรอคอยให้โชคก้อนใหญ่หล่นลงมาจากฟ้า มันคือกับดักทางความคิดที่ทำให้เรามองข้ามสิ่งสำคัญที่สุดไป สิ่งสำคัญที่สุดที่ไม่สามารถหาซื้อได้ด้วยเงินตรา และไม่สามารถได้มาจากการเสี่ยงโชค แต่เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากที่สุด และเป็นสิ่งที่อยู่กับเรามาโดยตลอด แต่เราไม่เคยมองเห็นมันเลย เพราะมัวแต่จ้องมองไปที่สิ่งที่คนอื่นมี เราได้เห็นแล้วว่าการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หรือการมัวแต่จ้องมองสิ่งที่ขาด มันคือกับดักที่ทำให้เรามองไม่เห็นความสุขที่แท้จริง แล้วถ้าอย่างนั้นถ้าเราได้สิ่งที่อยากได้มาจริง ๆ ความสุขนั้นจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตไหม ลองจินตนาการดูสิครับ วันนี้คุณถูกหวยรางวัลที่หนึ่งได้เงินมาเป็น 10 ล้านหรือ 20 ล้านบาท ในช่วงแรกความรู้สึกมันคงจะเหมือนลอยอยู่บนสวรรค์ คุณมีความสุขที่ได้ซื้อของที่อยากได้ ได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะทำได้ แต่พอเวลาผ่านไปสักพัก ความรู้สึกที่เคยตื่นเต้นแบบนั้น มันยังคงอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าครับ นี่คือประเด็นสำคัญที่นักจิตวิทยาเรียกว่า hedonic adaptation การปรับตัวเข้ากับสุขภาวะ หรือบางครั้งก็เรียกว่า hedonic treadmill ลู่วิ่งแห่งสุขภาวะครับ แนวคิดนี้อธิบายว่า มนุษย์เรามีแนวโน้มจะกลับไปสู่ระดับความสุขปกติที่เป็นค่าเฉลี่ยของตัวเอง ไม่ว่าเหตุการณ์ในชีวิตจะดีหรือร้ายเพียงใดก็ตาม เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนกับการวิ่งบนลู่วิ่งไฟฟ้า คุณวิ่งไปข้างหน้าเร็วแค่ไหนก็ตาม แต่คุณก็จะยังคงอยู่กับที่ไม่ได้ไปไหนเลย ยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจนนะครับ มีงานวิจัยที่น่าสนใจชิ้นหนึ่ง เขาได้ไปสัมภาษณ์คนที่เคยถูกรางวัลลอตเตอรี่ กับคนที่เคยประสบอุบัติเหตุจนเป็นอัมพาต ผลลัพธ์ที่ได้น่าตกใจมากครับ ในช่วงแรก คนที่ถูกหวยจะมีความสุขมาก ในขณะที่คนที่ประสบอุบัติเหตุจะมีความสุขลดลงอย่างมาก แต่พอเวลาผ่านไปไม่นาน ทั้งสองกลุ่มนี้กลับมีระดับความสุขเฉลี่ยที่ใกล้เคียงกัน คนที่เคยมีความสุขกับเงินล้าน เริ่มที่จะคุ้นชิน และเริ่มมองหาความสุขจากอย่างอื่นอีก และคนที่เคยทุกข์กับโศกนาฏกรรมในชีวิต ก็ค่อยๆ ปรับตัว หาความหมายใหม่ให้กับชีวิต จนกลับมามีความสุขได้อีกครั้ง นี่แสดงให้เห็นว่า ความสุขที่ได้จากการได้มาซึ่งสิ่งของ หรือการที่ชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ มันไม่ได้ยั่งยืนเลยครับ มันเป็นแค่ความสุขชั่วคราว เหมือนกับน้ำตาลที่ทำให้เราได้พลังงานในระยะสั้นๆ พอหมดพลังงานแล้ว เราก็ต้องหาอะไรมาเติมใหม่ วนเวียนอยู่แบบนี้ไม่รู้จบ และนี่คือเหตุผลว่า ต่อให้เราถูกหวยจริง ๆ เราก็ยังคงต้องหาโชคดีใหม่ๆ มาเติมเต็มอยู่ดี แล้วถ้าอย่างนั้นความสุขที่ยั่งยืน หรือความโชคดีที่ไม่จบไม่สิ้น มันควรจะเป็นอะไรกันแน่คำตอบของคำถามนี้อาจจะไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่เราคิด เพราะจริงๆ แล้ว ความสุขไม่ได้มาจากการที่เราต้องรอให้ได้มา แต่มาจากการที่เราได้เห็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว เหมือนกับการที่เรามีเพชรอยู่ในมือตลอดเวลา แต่เรามัวแต่จ้องมองเพชรของคนอื่น จนลืมไปว่าเพชรของเราก็มีประกายที่งดงามไม่แพ้กัน แนวคิดนี้ไม่ได้หมายความว่าเราต้องหยุดแสวงหาความสำเร็จในชีวิตนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องพอใจกับทุกอย่างที่เป็นอยู่ และเลิกพัฒนาตัวเอง แต่หมายความว่า ตราบใดที่เรายังคงต้องวิ่งบนลู่วิ่งแห่งสุขภาวะนี้ไปเรื่อยๆ เราจะไม่มีวันพบกับความสุขที่แท้จริงได้เลย เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ใช่เป้าหมายที่ต้องวิ่งไปให้ถึง แต่เป็นความรู้สึกที่เราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ในทุกๆก้าวที่เราเดิน แล้วการจะสร้างความสุขนั้นขึ้นมาได้อย่างไร มันก็คือการที่เราต้องเปลี่ยนเลนส์ที่ใช้มองโลก จากที่เคยมองหาสิ่งที่ขาด มาเป็นการมองเห็นสิ่งที่มี และวิธีที่จะเปลี่ยนเลนส์นี้ได้ดีที่สุด คือการฝึกขอบคุณครับ การขอบคุณในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว การขอบคุณในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เราเคยละเลยไป แล้วคุณจะรู้ว่าการมีชีวิตที่โชคดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเสี่ยงดวง แต่ขึ้นอยู่กับมุมมองของเราเอง เราได้รู้ว่าความสุขที่เกิดจากการได้มาซึ่งสิ่งใหม่ๆ มันก็เป็นเพียงแค่ความสุขชั่วคราวเท่านั้นที่ไม่ได้ยั่งยืน แล้วถ้าอย่างนั้นอะไรคือคำตอบที่แท้จริงล่ะครับ คำตอบนั้นไม่ได้ซับซ้อนเลยครับ แต่มันเรียบง่ายจนเรามองข้ามไป นั่นคือการฝึกขอบคุณ gratitude practice การขอบคุณในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการพูดคำว่าขอบคุณในเวลาที่เราได้รับอะไรจากคนอื่นเท่านั้นนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนมุมมองของเรา จากที่เคยมองหาสิ่งที่ขาดมาเป็นการมองเห็นสิ่งที่มี ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว การขอบคุณคือการที่เรายอมรับว่าเราได้รับสิ่งดีๆ ในชีวิตมาอยู่แล้ว มันเหมือนกับการที่เราถูกหวยแล้วจึงรู้สึกขอบคุณ แต่การฝึกขอบคุณนี้คือการที่เราตระหนักรู้ว่าเรากำลังถูกหวยอยู่ทุกวัน โดยไม่ต้องรอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน ลองคิดตามผมนะครับ ในทุกๆเช้าที่เราตื่นขึ้นมาแล้วยังมีลมหายใจ นั่นคือโชคดีไม่ใช่หรือครับ ในขณะที่ยังมีคนอีกมากมายที่ต้องต่อสู้กับโรคร้ายแรง หรือบางคนที่ไม่อาจลืมตาขึ้นมาดูโลกในวันใหม่ได้ แล้วการที่เรามีร่างกายที่แข็งแรง มีมือสองข้าง มีเท้าสองข้าง ที่สามารถเดินเหินไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระ นั่นคือโชคดีใช่ไหมครับ ในขณะที่บางคนต้องแลกเงินเป็นล้าน เพื่อขอแค่ให้ได้กลับมาเดินได้อีกครั้ง หรือการที่เรามีงานที่ทำ มีรายได้เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้ นั่นคือโชคดีใช่ไหมครับ ในขณะที่คนอีกจำนวนมากต้องตกงาน และกำลังหาทางออกให้กับชีวิต การที่เรามองเห็นสิ่งเหล่านี้ และรู้สึกขอบคุณในสิ่งเหล่านี้ คือการที่เราได้ปลดล็อกความสุขที่แท้จริงออกจากเงื่อนไขที่เราสร้างขึ้นมาเอง เพราะในทางจิตวิทยา เมื่อเราฝึกขอบคุณ เราจะเริ่มโฟกัสไปที่สิ่งดีๆ ในชีวิต และเมื่อเราโฟกัสไปที่สิ่งดีๆ สมองของเราก็จะเริ่มค้นหาและมองเห็นสิ่งดีๆ รอบตัวเพิ่มมากขึ้น มันจะทำงานเหมือนกับเลนส์กรองครับ ถ้าเราตั้งค่าเลนส์ให้มองเห็นแต่ความไม่สมบูรณ์ เราก็จะเห็นแต่สิ่งที่ไม่สมบูรณ์ แต่ถ้าเราตั้งค่าเลนส์ให้มองเห็นความโชคดี เราก็จะมองเห็นความโชคดีในทุกที่ ในทางธรรมะก็มีแนวคิดที่คล้ายกันครับ เรื่องของความสันโดษ ซึ่งไม่ได้หมายถึงการที่เราต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว หรือไม่ต้องการอะไรเลยในชีวิต แต่ความสันโดษในที่นี้หมายถึงความพอใจในสิ่งที่เรามี การที่เรายอมรับและอยู่กับปัจจุบันได้อย่างสงบ โดยไม่ต้องวิ่งตามความอยากอย่างไม่สิ้นสุด การที่เราฝึกขอบคุณก็เหมือนกับการฝึกความสันโดษในชีวิตประจำวัน เพราะเมื่อเราพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว เราก็จะมีพื้นที่ในใจที่จะมีความสุขกับมันได้อย่างเต็มที่ และเมื่อเรามีความสุข เราก็จะมีความคิดที่สร้างสรรค์ และมีพลังที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ให้กับชีวิตต่อไปได้ โดยไม่ต้องรู้สึกว่าต้องวิ่งตามใคร การขอบคุณจึงไม่ใช่การมองโลกในแง่ดีแบบผิวเผินนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนมุมมองที่มีต่อชีวิตอย่างแท้จริง มันคือการที่เราตระหนักรู้ว่า ความสุขไม่ใช่เป้าหมายที่ต้องวิ่งไปให้ถึง แต่เป็นความรู้สึกที่เราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ในทุกๆก้าวที่เราเดิน และเมื่อเราเริ่มฝึกขอบคุณ เราก็จะรู้ว่าจริงๆ แล้วเราถูกหวยทุกวัน แค่เราไม่เคยมองเห็นมันเท่านั้นเอง ตอนนี้ผมจะพาคุณมาลงมือปฏิบัติจริงครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด และมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์รองรับมากมาย นั่นก็คือ gratitude journaling หรือการเขียนบันทึกขอบคุณ ฟังดูอาจจะเรียบง่ายนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าการเขียนบันทึกขอบคุณวันละไม่กี่นาที สามารถเปลี่ยนแปลงสมองของคุณได้ในระดับโครงสร้างเลยทีเดียว แนวคิดนี้สอดคล้องกับหลักการทางประสาทวิทยาที่เรียกว่า neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของสมอง ซึ่งอธิบายว่าสมองของเราสามารถปรับเปลี่ยนโครงสร้างและรูปแบบการทำงานได้ตลอดเวลา เมื่อเราเขียนบันทึกขอบคุณเป็นประจำ เราก็กำลังฝึกให้สมองของเราสร้างวงจรประสาทใหม่ ที่จะทำให้เรามีแนวโน้มที่จะมองหาและจดจำแต่เรื่องราวดีๆ ในชีวิต วิธีการทำก็ง่ายมากๆครับ คุณไม่จำเป็นต้องมีสมุดบันทึกเล่มหนาๆ หรือปากการาคาแพง แค่มีสมุดจดเล่มเล็ก ๆ สักเล่ม หรือแม้กระทั่งแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือ แล้วในทุกๆวันก่อนนอนลองใช้เวลาสัก 5-10 นาที เพื่อเขียนสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในวันนั้นออกมาสัก 3-5 ข้อ มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่เราเคยมองข้ามไปในชีวิตประจำวัน เช่น วันนี้ขอบคุณที่ตื่นมาแล้วยังมีลมหายใจ ขอบคุณกาแฟแก้วโปรดที่ช่วยให้เรามีพลังงานในการทำงาน ขอบคุณที่วันนี้รถไม่ติดมากนัก ขอบคุณที่ได้กินอาหารอร่อยๆ ในมื้อเย็น ขอบคุณคำทักทายจากคนแปลกหน้าที่ทำให้เรายิ้มได้ การเขียนสิ่งเหล่านี้ออกมาไม่ใช่แค่การจดบันทึกธรรมดานะครับ แต่มันคือการบังคับให้สมองของเราต้องหยุดคิดเรื่องแย่ๆ หยุดคิดเรื่องที่ขาด แล้วหันมาโฟกัสกับเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นแล้วในชีวิต และเมื่อสมองเราเริ่มคุ้นชินกับการมองหาแต่เรื่องดีๆ มันก็จะเริ่มทำงานเหมือนกับคนที่โชคดีจริงๆ คุณจะเริ่มสังเกตเห็นโอกาสดีๆ ผู้คนดีๆ และสิ่งดีๆ ที่มีอยู่รอบตัวคุณอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะสมองของคุณถูกฝึกให้มองเห็นมันแล้วนั่นเอง งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียริเวอร์ไซด์ก็ได้ยืนยันเรื่องนี้ครับ ผลการศึกษาพบว่า กลุ่มคนที่เขียนบันทึกขอบคุณเป็นประจำ จะมีสุขภาพจิตที่ดีกว่า มีความสุขมากกว่า และมีแนวโน้มที่จะมองโลกในแง่บวกมากขึ้น ที่สำคัญ การเขียนบันทึกขอบคุณยังช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลได้ด้วยทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น และรู้สึกสงบมากขึ้น การเขียนบันทึกขอบคุณจึงเป็นมากกว่าแค่การจดบันทึกครับ มันคือการฝึกสมองของเราให้เป็นเพื่อนกับความสุข มันคือการที่เราลงมือสร้างความโชคดีให้กับตัวเอง ทุกๆวัน โดยไม่ต้องรอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เพราะในทุกๆ ครั้งที่คุณหยิบปากกาขึ้นมาเขียน คุณก็กำลังบอกกับตัวเองว่า ฉันไม่ได้ขาดอะไรเลย ชีวิตของฉันโชคดีอยู่แล้ว หลังจากที่เราได้ฝึกสมองให้มองหาความโชคดีผ่านการเขียนบันทึกแล้ว ตอนนี้เราจะมาฝึกจิตใจให้รับรู้ถึงความสงบที่แท้จริงกันครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวิธีของการฝึกขอบคุณที่ทำได้ง่ายไม่แพ้กัน นั่นก็คือ gratitude meditation หรือการทำสมาธิขอบคุณ หลายคนอาจจะนึกถึงการทำสมาธิว่าต้องนั่งขัดสมาธิอยู่ในห้องเงียบๆ แต่จริงๆ แล้วการทำสมาธิขอบคุณสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าคุณจะกำลังนั่งรถไฟฟ้า กำลังเดินเล่นอยู่ในสวนสาธารณะ หรือกำลังนั่งพักผ่อนอยู่บนโซฟาที่บ้าน เพียงแค่คุณหาที่สงบสักแห่ง แล้วลองทำตามขั้นตอนง่ายๆ เหล่านี้ครับ ขั้นแรกลองนั่งในท่าที่สบายๆ หลับตาลงอย่างช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ โดยไม่ต้องพยายามควบคุมลมหายใจมากนัก แค่รับรู้ถึงลมหายใจที่เข้าและออก จากนั้นให้คุณเริ่มนึกถึงสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในชีวิต อาจจะเริ่มจากเรื่องใหญ่ๆ อย่างการขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วค่อยๆลงมาที่เรื่องเล็กๆ อย่างการขอบคุณร่างกายที่ยังแข็งแรง ขอบคุณประสาทสัมผัสที่ทำให้เราได้เห็น ได้ยิน ได้ลิ้มรส หรือแม้กระทั่ง ขอบคุณความผิดหวังในอดีต ที่ทำให้เราได้เรียนรู้และเติบโต ในทางธรรมะ การฝึกสมาธิแบบนี้สอดคล้องกับหลักการเรื่องสติและการอยู่กับปัจจุบัน เพราะในทุกๆ ครั้งที่เรานึกถึงสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณ เรากำลังดึงจิตใจที่ฟุ้งซ่านไปกับอดีตหรืออนาคต ให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ เรากำลังฝึกให้ตัวเองยอมรับความจริงที่ว่า ในตอนนี้เราก็มีสิ่งดีๆ อยู่แล้ว และเมื่อเราฝึกอยู่กับปัจจุบันบ่อยๆ เราจะเริ่มรู้สึกสงบจากภายในได้อย่างแท้จริง งานวิจัยจากสถาบันสุขภาพแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา ก็ได้ยืนยันเรื่องนี้ครับ การทำสมาธิขอบคุณ ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับความเห็นอกเห็นใจ และลดการทำงานของสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับความกลัวและความเครียดทำให้เรามีแนวโน้มที่จะมีความสุข และมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับคนรอบข้าง และยังช่วยให้เราสามารถรับมือกับปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีสติมากขึ้น การทำสมาธิขอบคุณจึงเป็นเหมือนการชาร์จพลังให้กับจิตใจ มันไม่ใช่แค่การมองโลกในแง่ดี แต่มันคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยในใจของเรา พื้นที่ที่เราสามารถกลับมาหาความสงบได้เสมอ ไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหนก็ตาม และมันคือการที่เราได้ตระหนักรู้ว่า ความสุขไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม แต่แท้จริงแล้ว มันซ่อนอยู่ลึกๆในใจของเรามาโดยตลอด เราได้ฝึกขอบคุณสิ่งดีๆ ในชีวิตกันไปแล้ว ทั้งผ่านการเขียนและการทำสมาธิ แต่ถ้าผมบอกว่าการฝึกขอบคุณที่ทรงพลังที่สุด คือขอบคุณอุปสรรคและปัญหาที่เข้ามาในชีวิต คุณจะเชื่อไหมครับ ฟังดูอาจจะขัดแย้งนะครับ ใครจะไปขอบคุณเรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้น แต่ลองนึกดูดีๆ สิครับ ในทุกๆความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต มักจะเริ่มต้นมาจากปัญหา หรือความผิดพลาดในอดีตไม่ใช่หรือครับ แนวคิดนี้สอดคล้องกับ growth mindset กรอบความคิดแบบเติบโต ซึ่งเป็นแนวคิดที่นักจิตวิทยาอย่าง Carol S. Dweck ได้นำเสนอไว้ Growth mindset มองว่าความล้มเหลวและอุปสรรคไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต คนที่มี growth mindset จะมองว่าความสามารถของเราสามารถพัฒนาได้ด้วยความพยายาม และความล้มเหลวคือบทเรียนที่สำคัญที่สุด ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าคุณถูกเลิกจ้างจากงานที่ทำอยู่ คนส่วนใหญ่อาจจะรู้สึกโกรธ เสียใจ หรือรู้สึกว่าชีวิตกำลังถึงทางตัน แต่ถ้าคุณลองเปลี่ยนมุมมอง ด้วยการขอบคุณสถานการณ์นี้ คุณอาจจะมองว่านี่คือโอกาสที่ชีวิตกำลังให้คุณได้เริ่มต้นใหม่ ให้คุณได้ค้นหาเส้นทางที่ใช่สำหรับตัวเองจริง ๆ และความล้มเหลวครั้งนี้ อาจจะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคตก็ได้ เพราะคุณได้เรียนรู้จากมันแล้ว การขอบคุณอุปสรรคจึงไม่ใช่แค่การมองโลกในแง่ดีแบบผิวเผินครับ แต่มันคือการที่เรายอมรับความจริง ที่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายเรา แต่มันเกิดขึ้นเพื่อสอนบางอย่างกับเรา และเมื่อเราสามารถขอบคุณมันได้ เราก็จะสามารถปล่อยวางความรู้สึกด้านลบ และมีพลังที่จะเดินหน้าต่อไปได้ ในทางธรรมะ แนวคิดนี้ก็คล้ายกับหลักการเรื่อง ความทุกข์คือครู ที่สอนให้เรามองความทุกข์ในฐานะเครื่องมือที่จะนำไปสู่การพัฒนาและการตื่นรู้ เพราะถ้าชีวิตของเราไม่มีปัญหาเลย เราก็อาจจะไม่ได้เรียนรู้อะไร เราอาจจะไม่ได้พัฒนาตัวเอง และเราก็อาจจะไม่ได้เติบโต ความทุกข์จึงไม่ใช่ศัตรูของเรา แต่มันคือเพื่อนที่คอยเตือนให้เราได้เรียนรู้ และเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้น ถ้าวันนี้คุณกำลังเจอปัญหาอะไรบางอย่าง ลองใช้เวลาสักนิด หายใจเข้าลึกๆ แล้วลองมองหาบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในปัญหาเหล่านั้นดูครับ ขอบคุณมันที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ ได้แข็งแกร่งขึ้น และได้เติบโตเป็นคนที่ดีกว่าเดิม เพราะจริงๆ แล้ว อุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ชีวิตได้มอบให้เราแล้วนั่นเองครับ ตอนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงความสำคัญของการขอบคุณในอีกมิติหนึ่งครับ นั่นก็คือการขอบคุณความสัมพันธ์ เพราะไม่ว่าเราจะมีความสุขกับสิ่งของ หรือความสำเร็จในชีวิตมากแค่ไหน แต่ถ้าในชีวิตเราไม่มีความสัมพันธ์ที่ดี ความสุขเหล่านั้นก็คงจะไม่มีความหมายเลย และการขอบคุณคือรากฐานที่สำคัญที่สุดของการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรง ก่อนที่เราจะขอบคุณใคร เราต้องเริ่มต้นด้วยการขอบคุณตัวเองก่อนครับ ฟังดูอาจจะแปลก แต่ในทุกๆวัน ร่างกายและจิตใจของเราได้ทำงานอย่างหนักเพื่อเรามาโดยตลอด เราควรจะขอบคุณที่ร่างกายของเรายังแข็งแรง ยังมีลมหายใจ และยังสามารถทำสิ่งต่างๆ ได้ เราควรจะขอบคุณจิตใจที่เข้มแข็ง ที่สามารถก้าวผ่านเรื่องราวที่ยากลำบากมาได้ การขอบคุณตัวเอง คือการสร้าง self compassion ความเมตตาต่อตนเอง ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญของการรักตัวเองอย่างแท้จริง และเมื่อเราสามารถรักตัวเองได้ เราก็จะสามารถรักและเมตตาผู้อื่นอย่างไม่มีเงื่อนไข จากนั้นเราถึงจะหันมาขอบคุณคนรอบข้าง คนที่เราอาจจะมองข้ามไปในชีวิตประจำวัน ลองนึกดูสิครับ คุณเคยขอบคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเรามาจนโตไหมครับ เคยขอบคุณเพื่อนที่คอยรับฟังเราในวันที่เราท้อแท้ไหม เคยขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่คอยช่วยเหลือในวันที่เราทำงานผิดพลาดไหม การแสดงความขอบคุณต่อคนเหล่านี้ แม้แต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ สามารถสร้างวงจรแห่งความสุขได้อย่างไม่น่าเชื่อ เพราะเมื่อเราให้เราก็จะได้กลับคืนมา ไม่ใช่ในแง่ของสิ่งของ แต่ในแง่ของความรู้สึกดีๆ ที่จะเกิดขึ้นในใจ ซึ่งสอดคล้องกับหลักการทางพุทธศาสนา เรื่องความกตัญญูที่เป็นหนึ่งในธรรมะที่สำคัญ เพราะความกตัญญูคือเครื่องหมายของคนดี เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นคุณค่าของการให้ และเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขกับการมีอยู่ของคนรอบข้าง ลองนึกถึงความรู้สึกของคนที่มีเงินเป็นล้าน แต่ต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว กับคนที่มีชีวิตเรียบง่าย แต่รายล้อมไปด้วยความรักและความสัมพันธ์ที่ดีสิครับ ใครกันแน่ที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากกว่ากัน เพราะฉะนั้นการฝึกขอบคุณความสัมพันธ์จึงเป็นอีกหนึ่งก้าวที่สำคัญของการสร้างชีวิตที่โชคดี เพราะความโชคดีที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีอะไร แต่อยู่ที่ว่าเรามีใครบ้าง และเราได้เห็นคุณค่าของพวกเขาแค่ไหน เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของตอนนี้กันแล้วนะครับ ตั้งแต่ part แรกที่เราได้คุยกันถึงการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ไปจนถึงการฝึกขอบคุณสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ขอบคุณปัญหา และขอบคุณความสัมพันธ์ ทั้งหมดนี้คือการเดินทางที่สอนให้เราได้เข้าใจว่า ความสุขหรือความโชคดีที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ในการแสวงหาสิ่งใหม่ๆ แต่อยู่ในการมองเห็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ถ้าจะให้สรุปแก่นของเรื่องราวในตอนนี้ทั้งหมด มันก็คือการที่เราต้องเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อชีวิตครับ เราต้องเปลี่ยนเลนส์ที่เราใช้มองโลก จากที่เคยมองหาสิ่งที่ขาด มาเป็นการมองเห็นสิ่งที่มี ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่เราตามหามาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นความสุขที่ยั่งยืน ความสงบภายใน หรือความรู้สึกที่เติมเต็ม มันไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อมเลย แต่มันซ่อนอยู่ในทุกๆวัน ในทุกๆก้าวที่เราเดิน ขอแค่เราเปิดใจมองมันอย่างตั้งใจ การฝึกขอบคุณจึงไม่ใช่แค่เทคนิค แต่มันคือการที่เราตื่นรู้ว่า ความโชคดีในชีวิตของเรา มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเลขในลอตเตอรี่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินในบัญชีธนาคาร หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับยอดไลค์ในโซเชียลมีเดีย แต่มันขึ้นอยู่กับมุมมองของเราเอง และความสามารถในการยอมรับและเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ลองนึกดูดีๆสิครับ การที่เรามีร่างกายที่แข็งแรง นั่นคือความโชคดีที่เรามักมองข้ามไป การที่เรามีบ้านที่อบอุ่นให้กลับ นั่นคือความโชคดีที่เรามีอยู่ทุกวัน การที่เรามีคนที่รักและคอยห่วงใยอยู่เคียงข้าง นั่นคือความโชคดีที่ไม่มีเงินทองใด ๆ มาซื้อได้ สิ่งเหล่านี้คือรางวัลที่หนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรา และเรากำลังถูกหวยทุกวัน แค่เราไม่เคยมองเห็นมันเท่านั้นเอง การฝึกขอบคุณจึงเป็นวิธีที่เราจะกลับมามองเห็นรางวัลที่แท้จริงเหล่านั้น และเมื่อเราเห็นมันแล้ว เราก็จะรู้ว่าชีวิตของเราโชคดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหลังจากได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดของเราในตอนนี้ ลองใช้เวลาสักนิด ทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณดูสิครับ แล้วคุณอาจจะพบว่า โชคดีในชีวิตของคุณไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างที่เคยเชื่อหรือเปล่าครับ ลองมองย้อนกลับไปดูสิครับ โชคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกำลังถูกสร้างขึ้น ด้วยความพยายามและความมุ่งมั่นของคุณเองมาโดยตลอด หากเรื่องราวในวันนี้ทำให้คุณนึกถึงใครบางคนที่กำลังรู้สึกท้อแท้กับโชคชะตา อย่าเก็บพลังดีๆ นี้ไว้คนเดียว ส่งต่อเรื่องราวตอนนี้ไปให้เขาฟังนะครับ เพราะบางทีความเข้าใจใหม่ๆ ในเวลาที่เหมาะสม อาจจะช่วยให้เขาเริ่มต้นสร้างเส้นทางเดินของตัวเองได้อย่างมั่นคง ถ้าชอบสิ่งที่ผมทำและอยากสนับสนุนให้มีเรื่องราวดีๆ แบบนี้ต่อไปอีก อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม พร้อมเปิดการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่เราตั้งใจสร้างสรรค์มาให้คุณโดยเฉพาะนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเคยมั้ย podcast สวัสดีครับ